โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่มาใหม่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ตัวนี้เพิ่งมาวันที่ยี่สิบสองนะครับและวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนะครับมาแค่หกวันนะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมเล่นแค่หกวันนะครับผมมียอดจำนวนทั้งหมดที่ผมได้จากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ไอ้เหี้ย ผมพูดอย่างนี้เลยอ่ะมันได้เยอะจริงอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมมียอดมาอีกแล้วนะครับแปดร้อยบาทและรายได้วันนี้ผมได้มาแปดร้อยห้าบาทเนี่ยรายได้วันเดียวเนี่ยผมได้แปดร้อยห้าบาทนะครับและบันทึกรายได้นะครับหรือว่ารายได้ของผมที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยเห็นปะให้ดูแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจครับเดี๋ยวผมให้ดูดีๆเลยนะครับให้ดูประวัติการถอนของผมเลยนะครับผมถอนทั้งหมดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานสี่ร้อยเก้าสิบบาทวันที่ยี่สิบห้า สองวันก่อนเก้าร้อยสิบบาทวันที่ยี่สิบห้า สองวันก่อนเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทวันที่ยี่สิบห้าผมถอนไปพันกว่าบาทเนี่ยแล้ววันที่ยี่สิบสี่ ห้าร้อยบาทวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยผมถอนไป สองพัน บาท ไอ้เชี่ยเอ้ย มันจะเยอะไปไหนอ่ะแล้ววันนี้ผมจะมาทำการถอนด้วยนะครับจำนวนแปดร้อยห้าบาทและผมบอกไว้ก่อนเลยเว็บไซต์ตัวนี้ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียม ถอนเท่าไหร่ถึงธนาคารเราเท่านั้นใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กดเข้าไปแล้วไปสมัครสมัครไม่เป็นดูคลิปวิดีโอการสอนสมัครอยู่ตรงใต้ description อ่ะหลังจากใส่จำนวนแปดร้อยห้าบาทไปแล้วกดส่งไปเลยครับปุ๊บส่งเรียบร้อยแล้วกรุณารอสักครู่นะครับกรุณารอสักครู่เรียบร้อยส่งไปเป็นที่เรียบร้อยกำลังประมวลผลนะครับเวลาในการประมวลผลเนี่ยผมให้เวลาเลยไม่ถึงสองนาทีนะครับตอนนี้ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดอ่ะ สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีถ้าไม่เข้าไปเตะผมเลยมามาปึ๊บ ขอรีก่อนอ่าขอรีใหม่เลยขอรีหน้าเว็บใหม่เลยขอรีหน้าเว็บใหม่เลยมานะครับไปดูใหม่นะครับไปดูประวัติการถอนเราตรงบันทึกตรงนี้เนี่ย เฮ้ยผมโดนเตะปะเนี่ย <laughs> ผมจะโดนเตะปะเนี่ยเงินเข้าเร็วๆดิเฮ้ยโอเคครับตอนนี้ถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเห็นปะผมไม่ได้รีไม่ได้อะไรเลยนะ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยยังไม่ถึงนาทีเลยเงินเข้าแล้วปะขอดูครับเว็บไซต์ตัวนี้ยังจ่ายอยู่และน่าเล่นสุดๆมาแรงสุดๆจ่ายเยอะสุดๆผมชอบมากๆสำหรับเว็บไซต์แนวนี้มีเท่าไหร่ผมก็เล่นผมบอกเลยถ้าเว็บไซต์แนวนี้อ่ะเออเพราะว่ามันจ่ายจริงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกๆเว็บไซต์มีความเสี่ยงศึกษาดีๆก่อนลงทุนเปิดก่อนเล่นก่อนได้ก่อนนะครับเปิดนานจะไปศึกษานานกว่าจะ เล่นสองเดือนสามเดือนมาเล่นอย่างนี้มันบินไปก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเราเล่นก่อนเราก็ได้ก่อนเหมือนผมเนี่ยนะครับและลูกทีมผมเล่นก็เยอะนะครับกดไปตรงแบ่งปันตรงนี้ลูกทีมผมเนี่ยห้าร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับเล่นเนี่ยเห็นปะ เพื่อนพลังงานสิบสี่คนร่วมพูดใต้บังคับบัญชาที่มีประสิทธิภาพ สิบแปดคนรายได้สี่ร้อยยี่สิบวันนี้แล้วก็รายได้รางวัลของศาล สองพันแปด รายได้รวม สองพันเก้าร้อย รายได้ วันนี้แบ่งรายได้แปดร้อยโอ้ย เยอะนะครับเว็บไซต์ตัวนี้บอกไว้ก่อนใครที่ไม่เล่นก็พลาดครับ โอเคครับก็ดูและไปดูวิธีการหาเงินนะครับสำหรับสายฟรีและรายได้สายลงทุนนะครับสายลงทุนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับสมัครมาเนี่ยรับไปฟรีๆนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทฟังไม่ผิดนะครับเนี่ยรายได้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยห้าร้อยบาทตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันจะทำงานให้อัตโนมัติเลยรายได้รายวันวันละ ห้าบาทครับเราจะได้เห็นป่ะผมสะสมมาได้สามสิบบาทแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยด้วยนะครับแล้วก็สมัครมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยี่สิบบาทอีกอยู่ตรงนี้แล้วก็เท่าไอ้รายได้อีกห้าร้อยบาทก็เป็นห้าร้อยยี่สิบบาทอะเห็นป่ะ อืมดีจริงๆและเทสลานะครับกดเข้าไปตรงเทสลาตรงนี้นะครับยังสามารถลุ้นจำนวน ห้าพัน บาทด้วยนะครับเนี่ยรางวัล ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับกดตรวจสอบได้เลยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน บาทอันดับสองจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอันดับสามจะได้ห้าร้อยบาทอันดับสี่จะได้สองร้อยห้าสิบ บาทและตอนนี้ผมอยู่อันดับแปดเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะได้สองร้อยห้าสิบ บาทถ้าผมอยู่อันดับแปดจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมก็จะได้เงินมาอีกสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับมันก็จะเข้าบัญชีเราตอนเที่ยงคืนเลยนะครับเห็นปะอันดับดีครับอันดับดีเยสเจดีเมื่อวานผมได้ปะเมื่อวานน่าจะไม่ได้เมื่อวานไม่ได้ครับเมื่อวันก่อนนะผมได้เมื่อวานเมื่อวันก่อนผมได้อันดับยี่สิบกว่าแล้ววันแรกๆที่ผมเล่นนะผมได้ได้ top เท่าไหร่ได้ประมาณ top เจ็ด top แปดนี่แหละได้สองร้อยห้าสิบบาทอะนั่นแหละ ก็โอเคนะครับก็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 จ่ายจริงอะอืมก็ถอนเร็วเงินเข้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยมานะครับใครที่อยากลงทุนนะครับผมบอกไว้ก่อนลงทุนโคตรเยอะเลยลูกทีมผมอะเออวิธีการลงทุนขั้นต่ำแค่สามร้อยบาทเติมไปเลยสามร้อยบาทหรือว่าถ้าเราอยากเติมหกร้อยบาทก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะอธิบายให้เติมตัวสามร้อยบาทก่อนเนาะวิธีการเติมกดเช่าอ่าบอกรายได้ก่อนรายได้รายวันวันละสิบห้าบาทนะครับสิบวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วยี่สิบวันก็สามร้อยแล้วนะครับยี่สิบวันคืนทุนนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้มีเวลาหนึ่งร้อยวันเราก็จะกำไรล้วนๆพูดง่ายก็คือเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าเราลงทุนสามร้อยบาทเนี่ยอ่ะกดเช่าแท่นตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดซื้อเลยตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าระบบไม่ว่างกรุณารอใหม่อีกครั้งแสดงว่าไม่ว่างเราก็รอรอแป๊บหนึ่งนะครับก็พูดง่ายก็คือคนลงทุนเยอะคนเล่นเยอะนะครับเพราะมันเปิดใหม่ครับแล้วก็ มาเช่าราคาหกสิบร้อยบาทดินะครับมันจะว่างไหมนะครับมันสามร้อยบาทนี่คนเล่นเยอะมันเลยไม่ว่างราคาหกร้อยบาทเนี่ยรายได้รายวันวันละสามสิบสามบาทนะครับรายได้รวม สามพันสามร้อย บาทนะครับมีเวลาร้อยวันเหมือนกันอ่ะกดเช่าทำเงินปึ๊บกดซื้อปึ๊บ ว่างแล้วครับหลังจากมันเด้ง คิว อาร์ แบบนี้นะครับเราก็ทำการเข้านะครับเข้าแอปธนาคารแล้วก็สแกนเลยนะครับสแกนเพื่อทำการลงทุนเลยนะครับสแกนปุ๊บนะครับมันก็จะทำรายการให้อัตโนมัตินะครับรอให้ตรงนี้ขึ้น ว่าสำเร็จนะครับเราก็ สามารถมีรายได้เพิ่มเลยนะครับเพราะว่ามันซื้อให้อัตโนมัติเลยถ้าเราเติมตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็น่าเล่นอยู่นะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ผมก็อธิบายขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจหลายๆอย่างเนาะและใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนเหมือนผมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนนะครับ ผมเนี่ยแนะนำเพื่อนแนะนำรายได้จากเพื่อนที่ผมแนะนำไปนี่ได้เยอะมากนะครับ เหมือนที่คนดูเห็นนั่นแหละนะครับ รายได้มาก็ทั้งหมดก็ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เล่นแค่ หก วันได้เงินตั้ง ห้าพันโอ้ยเกือบหมื่นใครจะไม่เล่นนะถ้าคุณไม่เล่นคุณก็พลาดแล้ว แล้วก็ พวกผูกบัญชีธนาคารอะไรอย่างเนี้ยถ้าผูกไม่เป็นนะครับ ก็กดเข้าไปลิงก์ตรงใต้ description ไปดูวิธีการผูกบัญชีธนาคาร วิธีการสมัครผมอธิบายหมดทุกอย่างนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์มาทักไลน์ผมมาทักเฟซผมมาถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับจ่ายจริงน่าเล่นนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้เอาไว้แค่นี้อยากรู้อะไรอีกอธิบายข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ